ทำไมเรียนอะไรอ่ะ
เรียนสังคมอ่ะ
รีบๆไปเดี๋ยวครู
เฮ้ย หิวข้าวอ่ะไปกินข้าวกันไหม ไปชวนไอ้พวกนี้ไปดิ ไป เฮ้ย ไปกินข้าวกันไหม
ไปดิ
ข้าวกันไหม
เราไม่ไป เราไปนะ
เราไม่ไป โอเคงั้นไปไปกันเถอะ อุ๊ยเราลืมเอาตังค์มา
เดี๋ยวเราออกให้ก่อนก็ได้
ไม่เป็นไรแป๊บนึงเราไปเอา
เดี๋ยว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 จ่ายให้
อ๋อ อุ๊ยตังค์หาย อุ๊ยตังค์หายไปไหนอะ อุ๊ยตังค์หาย ใครเอาไป อุ๊ย พี่หาไม่เจอหรอกเฮ้ยตังค์หายไปไหนอะ
เป็นยังไง
ตังค์หายอะ
หายไปไหน
ไม่รู้ว่าไม่เก็บเอาไว้ในกระเป๋าอะ
แล้วเมื่อกี้มีใครอยู่ห้องมั่ง
ไม่อะมีแค่เองอะ ไม่ลองช่วยกันหาในห้องกันก่อนเผื่อไปทำตกไว้ที่ไหน อุ๊ยตังค์หายไปเนี่ย เฮ้ยอิ่มจังเลย เรากลับขึ้นห้องเลยไหม ไป อุ๊ยเลิกเรียนแล้ว
เย้
ไปทุกคนกลับบ้านกันเถอะ
โอ้ยเหนื่อยอยากกลับบ้าน
จริงออกมากตรงนี้
ไม่มีใคร
ทุกคนแม่มาแล้วบ๊ายบายบ๊ายบายเจอกันพรุ่งนี้นะ
ทุกคนทำอะไรกัน
เป็นภาษา วันนี้รถติดมากเลย เรียนอะไรอ่ะ วันนี้เรียนอะไรอ่ะ
เรียนครูเบิร์ต
อ๋อ เดี๋ยวดูกันนะ มีขีดด้วยไหม อุ้ย
มีลิขิตปะ
ลืมเอามา ไม่เป็นไรเขียนใส่ในสมุดกันแล้วกัน
เฮ้ยไปเข้าห้องน้ำไหม
ไม่ไปอ่ะ
งานยังไม่เสร็จเลย
ใช่ขอเขียนก่อนไป
ไปเลยไปตามไป ตามไปไปก่อนเลย
เฮ้ยเราว่าเราลองใจอีแมงดูไหม
ลองใจเรื่องอะไรเองตังหายอะนะ
ใช่ตั้ง1,000ก่อนนะ
ฟ้าจะโกรธปะ
เมื่อวานโดนแม่ด่าหูชาเลย
เอาเดี๋ยวเอาซ่อนไปแล้วซ่อนกล้องมาแถวเนี้ย
จริงเราเอาตังค์ไว้บนโต๊ะ มันน่าจะไม่เห็น
ไหนแกลองดูดิ
ไม่เห็นไม่เห็นนะไม่เห็นนะ แป๊บนึงนะตั้งก่อน เราลองเอาไว้บนโต๊ะแล้วเราก็ไปตรงนู้น
สมุดเขาไว้ เดี๋ยวต้องชวนฟ้าลงไปด้านล่างด้วย
โอเค
ไปเถอะตามมันไปห้องน้ำเดี๋ยวมันบ่นอีก
ไป
ไปดิหิวเหมือนกัน
ไปไป
เราไม่ไป ไปเลยไม่ไปอีกละไปเถอะ
ไปไป
แล้วไม่มีตังค์
เดี๋ยวเราเลี้ยง
ไม่เป็นไรเรา
โอเคงั้นเราไปกันนะ
ไปก่อนนะ
วิ เราแอบตั้งกล้องไว้ในห้อง
จริงเหรอขโมยไง
ใช่เราลองแอบดูกัน
ก็ได้ ตื่นเต้นว่ะใครจะขโมยวะ
จริง
จริง เรา ไปเลย
ว่าเราต้องไปบอกครู ไปบอกครูกัน ครูหนูมีอะไรจะบอก
อะไรอ่ะ ไปคุยในห้องได้ไหมคะ ได้ค่ะ
ไป
มีอะไรกันอ่ะนักเรียน
คือเมื่อเช้าใช่ไหมเพื่อนอ่ะมาขโมยตังค์ของหนู เมื่อวานด้วยรอบนึง
จริงเหรอมีหลักฐานไหมอ่ะ
จริง มี
พวกหนูแอบตั้งกล้องไว้ด้วยครู จริงด้วย
เราได้ถามเขาบอกเขาไม่รู้ด้วยครูเขาปฏิเสธอะเขาบอกเขาไม่มีตังค์
เรามั่นใจใช่ไหม
มั่นใจมีคลิป
ครูก็ตามคลิปเลย
งั้นเดี๋ยวครูไปคุยให้นะ
โอเค
ขอบคุณค่ะ เด็กชายแมนมาหาครูที่โต๊ะหน่อยค่ะ
หนูไม่ได้ตั้งใจใช่ไหมเนี่ย
ใช่ค่ะ หนูไม่ได้ตั้งใจค่ะ หนูเดือดร้อนจริงๆค่ะ
แล้วหนูคิดว่าหนูต้องทำไงอะ
ก็ขอโทษค่ะ
แค่ขอโทษเหรอ หนูต้องคืนเงินเพื่อนด้วยนะ
ค่ะ
เพื่อนเสียความรู้สึกความไว้ใจนะ ไปขอโทษเพื่อนกันคืนเงินให้เพื่อนด้วย
พวกเธอเราขอโทษนะที่เราเอาตังค์เธอไปอ่ะ
โอเคไม่เป็นไรทีหลังก็อย่าทำอีกนะ
เราขอโทษเธอด้วยนะที่ขโมยกระเป๋าเธอ
ไม่เป็นไรเรา เข้าใจแหละเธอคงเดือดร้อน แล้วครูว่ายังไงบ้างอ่ะ
ครูบอกว่าให้เรามาขอโทษพวกเธอ
เธอก็คืนตังค์ด้วยสิ
โอเค
ถ้าไม่มีตังค์ก็ค่อยๆทยอยคืนก็ได้นะ มีอะไรเดือดร้อนก็บอกพวกเราได้นะ อย่ามาทำแบบนี้ มันไม่ดี
อีก1,000เดี๋ยวเราค่อยทยอย
โอเค มีเมื่อไหร่ก็ค่อยๆคืนก็ได้ไม่ต้องรีบนะ
แมงทำจริงเหรอ
ใช่ บ้านเรามีปัญหา
ทำไมเธอไม่บอกเราล่ะเราช่วยเธอได้นะ
เราเกรงใจพวกเธอไง
ไม่ต้องเกรงใจหรอก มีอะไรวันหลังบอกเราเถอะ ไม่ต้องทำแบบนี้เลย
โอเค
การลักทรัพย์ในเยาวชนสามารถรับกฎหมายทางอาญาได้ ตามมาตรา 75 สถาบันสามารถลงโทษเธอได้ และครอบครัวจะต้องชดใช้ค่าเสียหายที่เธอทำ และจะมีการอบรมฟื้นฟูพฤติกรรมเด็ก แต่วันนี้ครูจะหักคะแนนพฤติกรรมเธอ 50 คะแนน โอเคไหม
โอเคค่ะ
จะทำอีกไหม
ไม่ทำแล้วค่ะ
โอเค